ครับ สวัสดีครับ อาจารย์คุณพ่อนะครับ มื้อนี้ก็จะพามาเบิ่งครับ นกแม่ครับ นกแม่สาวครับ พร้อมผสมครับ ไข่ใส่ตุ่มเรียบร้อยครับ ก่อนหน้านี้หนึ่งอาทิตย์ขันว่าซั่น ว่านเรือนสิแตก ทั้งขันทั้งเฮียก ทั้งขันทั้งเฮียก ปล่อยคารมออกมาหมด หาคนคือว่านกเถิกครับ นกเถิกหาวบ่แม่นครับ ยามจับจดก็แต่งขนนะครับ เอามาจดบ่คูครับ แต่งขนแงะๆ เอาไปแขวนขันว่าซั่นนะครับ นี่คืออาการของนกแม่พร้อมไข่นะครับ มามื้อนี้ครับ เอากรงลงมาครับ เรียบร้อยครับ เพิ่นสิบ่คูเลยครับ มันเป็นจั่งซี้ จักหน่อยก็แต่งขนนั่น นี่ล่ะครับคืออาการของนกแม่ครับ คันว่าขันคักคักนี่ สิโพสต์ลงขายก็ย้านมันเป็นนกแม่ครับ จดคูเต้นตำกรงบึ้มบึ้มจั่งซั้น เออ จั่งสิแม่นนกเถิกครับ การขันซื่อซื่อนี่ มันก็ขันล่ะครับนี่ ถ่ายคลิปตอนมันขันนี่ก็ โอ้ย คนอยากได้พู้นแหล้ว ส่ำใดส่ำหนึ่ง ปล่อยเอาหมดคารมนะ เลยว่าเรื่องเพศของนกนี่ แต่ถามว่าตอนลูกนกแยกเพศได้บ่นะครับ ขนาดใหญ่นี่ขันจนเต็มเสียงนะครับ จนเต็มอายุน่ะ เจ็ดแปดเดือนยังแยกบ่ได้นะครับ คันบ่ไข่ใส่ตุ้มแบบนี้ ผมเห็นไข่คาตุ้มจั่งซี้ ตอบบ่ได้ครับว่านี่คือตัวเถิกตัวแม่นะครับ คันแบบนี้ตอบได้แล้วครับ นี่คือตัวแม่ครับ ฝากไว้ครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับ